ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำ และดิฉันจงอางครางซอดแจ้ง หมอลำนามวิหค เมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาพักแรมอยู่นี่ค่ะ อยู่แบบว่าหนองน้ำบึงแบบเลิศแฮงแล้วค่ะ บรรยากาศแสงกำลังสิตกดินค่ะ ก็เลยสิลำล่องอุบลยาวๆ ให้พี่น้องรับฟังในกลอนคิดฮอดตลอดปีค่ะ ของคุณแม่บุญช่วง เด่นดวงนะคะ ฟังเบิ่งสิเป็นจังใดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ฮักสุคนค่ะ โอ้ยละนอ ละนอ ละฟ้าเอ้ย ฟ้าคำคอย นางนี่ยืนใจลอย คิดฮอดอ้ายชายแฟนเก่า ฟ้าเอ้ย ฟ้าเป็นสีเทาเทา ใจอีนางน้องมองเศร้า ตะวันเจ้า แม่นละลับลง ตะวันเจ้า แม่นลับลง ปงทางลาม โอ้ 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 โอ้ยละน้อง จังสั้นละท่านผู้ฟังลำเอ้ย ค่ำลงแลงสังมาพอปานนี้ หัดสะดงลงต่ำสุริยาค่อยค่ำลับลงบังป่าไม้ ใจค่อยละห่วงถึง มื้อใดฟ้าลั่นตึง ฟ้าใหม่ฝนตกมา เดือนเมษาตรุษสงกรานต์เอาพระลงสรงน้ำ ฝนตกห้วยหำหญ้าลูกค้าพันใบไม้ปง ฟ้าฮ้องส่งฝนเล่าฮ้อง พิรุณเจ้าหลั่งไหล กบเขียดได้มาน้องสัวแซวหนอง พฤษภาเดือน 6 นั่นปงงามซุ่มหญ้า พวกชาวนากะตกกา ป่าเขานามันขึ้นคาย บุญบั้งไฟเพิ่นกะเต้าเนาพร้อมจะม่วนหม เดือน 7 กินข้าวต้มบวชนาคนาโค อุปสมบทนำมุงดังคันเสียงของ สิบหัวขาวซาวหัวเฒ่า จูงแขนหลานเข้าในโบสถ์ ลุกขโทษให้พร้อมหมอมเว้าเจ้าทั่วกัน เดือน 8 นั้นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาถือครองพุทธองค์ทรงไว้ วันปวารณาให้ถือศีลจนสิ้นขาด จวนไตรมาสแล้วจั่งให้สิกขาได้หมู่พระสงฆ์ เดือน 9 ฟ้าลั่นโป่งฝนส่งตกริน เข้าประดับดินเฮ็ดนั่นแต่งบุญคุณคำ ไปฟังธรรมอารามกว้าง สังโฆเพิ่นเทศน์โปรดฟังพระเทศน์พวกผู้เฒ่าคือเจ้าสิม่วนนำ เดือน 10 ฟ้าฮ้องต่ำฝนนำเทลง ท่วมนาดงนาหนอง เจิงนองขาวจา เหลียวไปใสพ่อปานฟ้า เดือน 10 เพ็งน้ำออกแก้ ง ข่อยคิดฮอดเจ้าแห้งบุญเขาสาดหยาดน้ำคือเจ้าสิหวมคันเดือน11ว่านั้นบุญออกพรรษาวันปวารณาสูตรพวกพระสงฆ์องค์เจ้าบักฮงแหงสายเมาตั้งเทียนไก่ไต้ซองเฮ็ดตามยีดขีดตามคลองมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไต้ว่าซองแสงสาวจงอางน้องนี่คิดแองแมงแสงแดดซองหัวลมตอมนกแก่นแวนมันง่อยต่อเจ็ดแจมันเสียงแก่เหยียบคันแทมีกอเข่าพักกะแยงอยู่หิมมองบักตัวตีพ่วมเป็นเถาบักตัวปีพ่วมเป็นเถาหัวแมงองอีนางน้องแยงคิดถึงได้ยินฟ้าลั่นตึงลั่นลั่นตึงของทรงหัวมันกบสิลงหาหูอีปูสิหาอ่นฝนสิหนีไก่ฟ้าป่าสิเบิ่นลมลีเดือน12ลมวีวีบุญกฐินพวกพี่น้องฟังเสียงของเจ้าม่วงดัง แล้วฟังเสียงแค้นไล่สอยสุดสะเนียนแกนยาวใหญ่หัวลมว่อนพัดไปไผ่ปิ่งกบใหญ่กินกับตำมาตัวพร้อมหอมเขาไม่มาหลับตาไปฝันเห็นหน้ามื่นตามาบ่พอ พี่เด้อนอหอดเดือนเจียงเดือนนี้บัดเทื่อเขาขึ้นเล่าบ่เห็นเจ้าได้นั่งคอยตกไปเดือนสามคอยก็ย่อมบานอยู่ใต้งาไฟไหม้ป่าควนอูดเอาไปตองแห่งเจ้าล้นขูถึงฤดูขี้มันถวนจวนมาถึงเดือนสี่หอดเดือนสามลมวีวีนาวาสีจอยจอยเน้นน้อยได้สั่นคนบุญพระเวทเริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอนฟ้อนสาโทให้ไพ่แห่ไปอยู่น้ำบานใจบ่บานคะนิ่งพี่ชายผู้ดีผู้หลว ลอม ละค่อยเดือนสามว่าบ่มีค่อยเดือนสี่ว่าบ่พอค่อยเดือนห้า ว่าบ่เห็นกำเอ่ยกำมีเวรเขียนนำทัน โอ้ยน้อ โอ้ย แล้วน้องนี่ฮักแต่อายใบกะตาขึ้นมาพายใบเอาลามาเขียนดอกต่อเดือนเพ็ญแกงบิดบักแตงมาตำสมผสมกันกับหมากทั่ว กินแล้วไล่กล้วยงัวไปเลี้ยงโคกเธอเลยแต่ป่านนั้นก็บ่ลืมไปนอนคึมอยู่ฟังห้วยเอามือกวยอยู่เถียงหน้าหวาเสียนขวัญตาบ่าวพี่ชายคนโกคือจะมีสายโซมาโซเซนา จอง เมดกระบองขึ้นละสามสี่เหลี่ยมแต่เที่ยวไต่สองทางว่าแม่นชายสิมาข้างกลางคืนพ่อผมอุ้มว่าแม่นคุณขาลานสิมาเว้าต่อแย่เห็นลับแล่แต่ไส้กายไปพุ่นสาวทุ่นพวกสาวทอนสาวบางอ่อนอำพรนอนบ่หลับดีๆอีนางกิ่งดังลูกขี้สาวบุญมีแห่งมาซอหมอโตจะไหนมูสู่ขวัญเอาอยู่บ่หรือขอแล้วสิทรงทางขอมือเศร้าเจ้าสิทรงงามสวยบ่ดีขอยามเพนสิทรงมาตะวันไข่หากพี่หลายจนป่านนี้บ่ป่านนี้น้อ งบ่พี่ โอ้ย อัตถิความรอบรู้ปูหน้าน้องนั่นแน่เปียง น้องไปเห็นนกเอี้ยงมันเข้าคูง่อยคอน เห็นกะปอมเหงานอนอยู่รอสายคันหัว มันยังมีผัวซ้อนนอนนำกะปอมแม่อีจงอางนี่นา มันเป็นคนแท้ๆ ผัวซ้อนกะบ่มี ผัวซ้อนดอกอยู่ไส ไหกะยังเป็นหมอ ไปดูหมอกะว่าแม่น บักแบนว่าสิได้อีใดหนอสวงสิง สาธุเด้อ ยิ่งได้เอาผัวข่อย ยิ่งได้เอาแฟนข่อย ให้ตำเวร ให้กำเวรมะนาวใส่ ให้มันเป็นบาปให้ภายหน้าสาสิมา เหลือแฮงนางคอยท่านั้นม้วนยาไว้เต็มแอบ อัดแก็บดีเสียงเมียน แก่สวมแล้วนั่งคอย ฟังเสียงแคนลายสอยกลางคืน ว่าแต่แม่นมุดดินแกนลงบ่ได้ สิตายย้อนว่าฮักหลาย ตะวันแถเที่ยงค่ายน้องถือคิงปวดไข้สั่น กลางวันกลืนแต่น้ำตาย้อยดอกคอยกลืน ไปเอาฟืนนำเพื่อนไปหากินนำหมู่ เขาแฮงตัวน้องมีท้องได้ 4 เดือน ดังสะเทือนไปหมดบ้าน การไปมามันหน้าต่ำ เช้าค่ำเขายันหยอ สิตายบ่จังบ่เอา เงินขายข้าวใจใจ เจ้าไปตื่มผู้ใดน้อ ผู้ชายเอ้ย พี่ชายเอ้ย เงินขายปอกกะหลายพันมาแต่งกันกับข่อย เพิ่นว่าเงินขายอ้อยปีกายได้หลายเกิบ ซื้อเกิบหมดแล้วบ่ หรือขอพ่ออีไม้ส้ม เอาคารมมาตั๋วน้อง คล้องโดนจนก้นเหี่ยว บัดว่าก้นเหี่ยวแล้ว ก็เลยแซวบ่แม่นแนว แก้วเฮือหนีบ่ถือท้าย บักใดพายสิมมฟัง ใจน้องหันยังบักคัง มันโดดเป็นจันจันกะสันสอนบ่ผ่อนเบา คันบ่จริงคือเว้า มาโกล้มต้มหยังพี่ ข้าวเป็นสังกะลีนำมาจันแต่กี้ หิวข้าวจนจ่อยซ้ำ กินข้าวเย็นมื้อละปั้น บอกจงอางว่าหิวแฮง น้องยังแย่งออกไปลัดอยู่รอสายคันหัว อยู่รอสายคันหัว คันแม่นชายสิตั๋วน้อง เป็นหยังน้อจังให้คองของอาย อยู่ได้เป่า พี่ชายเอ๋ย หากออกสาแล้วเข้า คันซุมเจ้าว่าบ่จริง ทั้งไก่เป็ด พร้อมทั้งข้าวเหลือแฮงนางน้องให้จอม สาธุแม่ เกิดชาติใดให้มันตายชาติพร้อม ให้มันใส่ชาติพร้อม คันมันเว้าว่าบ่จริง คันมันเว้าว่าบ่จริง ชายลวงหญิง โอ้ย โอ้ย น้อยน้อ